คืนนี้ ค้างที่นี่นะ
อืม อืม นี่ แม่พี่นายเหรอ
อืม
ผมชื่อดาวเหนือนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับจากนี้ไปจะดูแลพี่นายให้ดีที่สุดเลยครับ
พี่ว่า แม่คงรับรู้แล้วแหละ
ผมจะไม่ปล่อยให้พี่นายของแม่ต้องเหงาเด็ดขาดครับ
ปกติ พี่ก็ไม่ได้เหงาอยู่แล้วนะ
จริงอะ
จริงสิ
เรานี่ เหมือนกันเลยเนาะ
ไหน
ทำอะไร
<laughs> ก็เหมือนกันตรงไหนไง
ไม่ใช่อย่างนั้น สมัยก่อนน่ะ เหนือเองก็ไม่ได้อยู่กับแม่เหมือนกัน แม่เหนือทิ้งไปตั้งแต่เหนือยังเด็กแล้ว ตอนนี้ ก็มีแต่แม่บุญธรรมนั่นแหละ
เสียใจด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก